ละล่วงหน้าจะเป็น แปดพันสี่ร้อย บาทกำเงินไปเท่านั้นนะครับ แปดพันสี่ร้อย บาทเนี่ย สวัสดีครับทุกคนนั่นแน่หลายๆคนนะครับกำลังลังเลการตัดสินใจซื้อ iPad Gen แปด กันอยู่ว่าเราจะไปซื้อตัว Wi-Fi อย่างเดียวหรือว่าเป็น Wi-Fi บวก Cellular สี่จี ก็คือตัวใส่ซิมนั่นแหละครับเราจะซื้อตัวไหนดีและถ้าซื้อตัว Wi-Fi Cellular สี่จี เนี่ยจะซื้อแบบติดโปรดีไหมหรือว่าเราจะซื้อราคาเครื่องเปล่านะครับที่สำคัญคือสองตัวนี้จะต่างกันแน่ๆคือในส่วนของราคาตัว iPad นะครับ Gen แปด ตัว Wi-Fi บวก Cellular เนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัว Wi-Fi เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่เพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเทียบที่ความจุ สามสิบสอง จิกแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆในส่วนของตัวความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้ก็ต้องขยับราคาขึ้นไปนะครับบวกกันไปอีก สามพัน นะครับก็ลองหักลบกันดูแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเราต้องดูว่าเราเองเนี่ยมี Wi-Fi อยู่ที่บ้านหรือเปล่าหรือว่ามี Wi-Fi อยู่ที่ทำงานหรือที่ออฟฟิศไหมนะครับหรือว่าน้องๆนะครับมี Hotspot ส่วนตัวพกหรือว่าสามารถที่จะแชร์ Hotspot จากมือถือไปสู่ iPad นะครับเป็นแพ็กเกจ Unlimit ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆที่จะต้องฉุกคิดก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่าเราสามารถรับตัว Wi-Fi ได้ไหมหรือว่าถ้าการใช้งานของเราไม่สะดวกนะครับก็อาจจะต้องเลือกเป็นตัวใส่ซิม Wi-Fi บวก Cellular นั่นเองนะครับและประเด็นสำคัญมากๆเลยอีกอันนึงก็คือเนื่องจากตัว iPad Gen แปด ตอนนี้มันขาดตลาดนะครับทำให้เราเนี่ยต้องเบนความสนใจไปที่ศูนย์บริการ สาม ค่ายนั่นเองนั่นคือ True ดี แท็ก แล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับที่นี่ก็จะมีการจัดจำหน่าย iPad ตัว Gen แปด เหมือนกันแต่ว่าเขาจะจัดจำหน่ายนะครับแบบ Wi-Fi Cellular สี่จี เท่านั้นแต่ที่ผมเห็นเนี่ยเฉพาะตัวเครือข่ายของ True Move H นะครับตัวนี้แหละจะมีการจำหน่ายตัว Wi-Fi ด้วยแล้วก็มีแพ็กเกจติดโปรโมชั่นนะครับอันนี้ก็ต้องไปเลือกดูโปรโมชั่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามระยะเวลานะครับอันนี้ขอเน้นย้ำกันไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยนะครับว่าหลังจากที่เราติดโปรแล้วเนี่ยในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเราจะต้องมีค่าบริการล่วงหน้าเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องจ่ายวันนั้นเท่าไหร่และค่าบริการเดือนต่อไปเนี่ยเราจะต้องเสียเท่าไหร่เพื่อเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะรอตัว Wi-Fi แล้วก็ Pre-order จาก dealer ข้างนอกนะครับก็อาจจะรอนานเป็นเดือนบางคนนานถึงสองเดือนเลยจากคลิปที่แล้วนะครับมีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเต็มเลยนะครับว่าโอ้โหพี่คือรอมาเดือนกว่าแล้วสองเดือนก็มีนะครับคือยังไม่ได้ตัว iPad เลยซึ่งมันนานไปแล้วก็น้องๆนะครับหรือพี่ๆก็ต้องทำงานน้องๆก็อาจจะต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ซึ่งมีความจำเป็นมากจริงๆตอนนี้ที่จะต้องใช้ตัว iPad Gen แปด นะครับคือน้องๆนะครับที่ใช้เขาอาจจะไม่ได้ต้องการความจุที่เยอะมากจนถึงขั้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับแต่ประเด็นมันก็คือมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับสำหรับตัว Wi-Fi สามสิบสอง จิกนะครับ iPad Gen แปด ทีนี้เรามาดูราคาเนี่ยครับราคาปกติเนี่ยตัว Wi-Fi หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ตัว Cellular สี่จี เนี่ยราคา หนึ่งหมื่ ห้าพันสี่ร้อย บาท ก็ต่างกันเกือบ ห้าพัน อย่างที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้เราไม่ได้รวม Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง เข้าไปด้วยนะครับ ถ้ารวมเข้าไปแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณเกือบ สองหมื่น เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว สี่จี อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมบอกแล้วว่าจะพามาดูโปรโมชั่นของตัว iPad Gen แปด ค่าย TrueMove H กันนะครับ นี่คือราคาความจุของตัว สามสิบสอง จิก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ถ้าติดแพ็กเกจแรกนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ชำระล่วงหน้าจะเป็น แปดพันสี่ร้อย บาท กำเงินไปเท่านั้นนะครับ แปดพันสี่ร้อย บาทเนี่ยจะต้องใช้โปรโมชั่น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เน็ตเป็นแบบ Ultra Max Speed นะครับ โปรโมชั่นถัดไปนะครับ แพ็กเกจต่อไปนะครับ ค่าเครื่องถูกลงครับ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าจ่ายล่วงหน้ามากขึ้น สองพันห้าร้อย บาท รวมแล้วจะประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับที่เราจะต้องเสียค่าบริการรายเดือนเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ไม่รวม แวต นะครับ และโปรโมชั่นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโปรค่าเครื่องลดถึง สี่พันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็จ่ายล่วงหน้าเยอะหน่อยก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ในส่วนของแพ็กเกจรายเดือนจะติดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็ไม่ได้รวม แวต นะครับ ต้องรวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นราคาเครื่องถูกที่สุดมากๆเลย ก็คือราคาเครื่อง สามพันสี่ร้อย บาท บวกกับล่วงหน้า สามพัน บาท ก็จะเป็น หกพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าต้องจ่ายโปรรายเดือนเนี่ยถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ไม่รวม แวต นะครับ ถ้ารวม แวต แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับ และนั่นก็เป็นเฉพาะตัวโปรโมชั่น Wi-Fi สามสิบสอง จิกนะครับ แต่สำหรับตัว Wi-Fi บวก Cellular สี่จี ของ True ก็มีนะครับ สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ True Move S นะครับ แต่ว่ายังอยากจะย้ำเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัว Wi-Fi Cellular สี่จี เนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยก็ยังหาง่ายกว่าตัว Wi-Fi นะครับ ถ้าหากว่าเราไปจองที่ศูนย์บริการ สาม ค่ายนะครับ ยังไงก็ต้องเช็คของนะครับ โทรไปหรือไม่ก็ walk in เข้าไปที่หน้าช็อปสอบถามเจ้าที่ดูได้นะครับว่ามีตัว iPad Gen แปด สามสิบสอง จิกตัว Wi-Fi Cellular ไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆบางท่านคิดว่าราคามันสูงไปนิดนึง ยังไงก็อาจจะต้องเลือกเป็น Wi-Fi เหมือนเดิมแล้วก็ Pre-order รอนิดนึง แต่ว่าได้ของราคาที่ถูกลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อตัว Wi-Fi Cellular และอยากได้ของเร็วๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ